Audio Jungle.
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับรายการสาระน่ารู้ Around The World กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในครั้งนี้ตอนนี้นำเสนอเป็นตอนที่ 60 แล้วนะครับในชื่อตอนที่ว่าสาเหตุอะไรกันแน่นะครับที่คร่าชีวิตเจ้าชายองค์รัชทายาทผู้สง่างามแห่งดูไบนะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมเข้ามาติดตามรับชมรายการต่างๆผ่านทางช่องทาง YouTube Assavarak Channel แล้วคุณผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด subscribe ที่ช่องให้ด้วยนะครับและคุณผู้ชมก็จะได้ติดตามรับชมรายการใหม่ๆจากทางช่องก่อนใครนะครับ สำหรับเรื่องราวนะครับสาเหตุอะไรกันแน่นะครับที่คร่าชีวิตเจ้าชายองค์รัชทายาทผู้สง่างามแห่งดูไบนะครับ เจ้าชายชีคราชิดโมฮัมเหม็ดบินราชิดอัลมักตูมบุตรชายของเจ้าผู้ครองนครดูไบสิ้นพระชนม์ขณะมีพระชนมายุ 33 พรรษานะครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 19 กันยายนปีที่แล้วนะครับปีพุทธศักราช 2558 สำนักข่าวของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์รายงานว่านะครับเจ้าชายชีคราชิดโมฮัมเหม็ดบินราชิดอัลมักตูมนะครับโดยสิ้นพระชนม์นะครับจากพระอาการหัวใจวายเฉียบพลันซึ่งพระองค์มีโรคประจำตัวก็คือโรคหัวใจอยู่แล้ว เบื้องต้นนะครับทางการรัฐดูไบจัดพิธีพระศพแด่ชีคราชิดนะครับในวันเสาร์ที่ 19 กันยายน ปีพุทธศักราช 2558 และประกาศให้มีการไว้อาลัยทั่วรัฐนะครับเป็นเวลานาน 3 วัน พร้อมกับแต่งตั้งชีคฮัมดันบินโมฮัมเหม็ดบินราชิดอัลมักตูมนะครับซึ่งเป็นพระอนุชาของพระองค์เป็นองค์รัชทายาทผู้สืบทอดตำแหน่งเจ้านครดูไบคนต่อไปนะครับ ชีคราชิดเป็นโอรสองค์แรกของชีคโมฮัมเหม็ดบินราชิดอัลมักตูมทรงดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานาธิบดีและนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE นะครับและเป็นอดีตประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่ง UAE ตั้งแต่ปีค.ศ. 2008 ถึง 2010 โดยพระองค์นะครับมีความสนใจด้านการกีฬาโดยเฉพาะกีฬาขี่ม้าเป็นพิเศษนะครับ หลังจากนั้นต่อมาแหล่งข่าวของเยเมนนะครับก็ได้ยืนยันเพิ่มเติมว่าราชิดบินโมฮัมหมัดบินราชิดอัลมักตูมนะครับบุตรชายคนโตของเจ้าผู้ครองนครดูไบแท้จริงแล้วนะครับเสียชีวิตในจังหวัดมะริบจากการถูกโจมตีโดยขีปนาวุธไม่ใช่การหัวใจวายตายนะครับนอกจากนั้นยังมีการตั้งข้อสงสัยว่าอาจเกี่ยวข้องกับการใช้ยาเสพติดอีกด้วย สำนักข่าวอัลมาอัมของอิหร่านนะครับรายงานจากเว็บไซต์เยเมนเพรสระบุว่าอันที่จริงนะครับราชิดบินโมฮัมหมัดบินราชิดอาริมักตูมซึ่งเข้าร่วมอยู่กับกองทัพในจังหวัดมาริบของเยเมนได้เสียชีวิตพร้อมกับนักรบนะครับและทหารรับจ้างจำนวนหนึ่งจากการถูกโจมตีโดยขีปนาวุธของกองทัพนักรบเยเมนแหล่งข่าวนะครับก็ระบุว่าข่าวการเสียชีวิตของบุตรชายเจ้าผู้ครองนครดูไบด้วยโรคหัวใจวายนั้นมีจุดมุ่งหมายที่จะบิดเบือนและก็เบี่ยงเบนความคิดของสาธารณชนในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และประชาชนของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เองซึ่งไม่พอใจที่ทหารของตนได้เข้าร่วมกับพันธมิตรอาหรับในการทำสงครามกับเยเมนและเรียกร้องนะครับให้ทหารเหล่านี้กลับสู่ประเทศแหล่งข่าวของเยเมนกล่าวว่าในเย็นวันเสาร์ที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2558 ได้เกิดการประทะกันอย่างรุนแรงระหว่างกองทัพเยเมนที่ประกอบด้วยกองทัพและกองกำลังของประชาชนกับบรรดาทหารรับจ้างและกองกำลังทหารของบรรดาประเทศพันธมิตรอาหรับในย่านตะบะอัลมิสรียีนและแม้ว่ากองกำลังพันธมิตรนะครับจะได้รับการสนับสนุนทางอากาศแต่ก็ไม่สามารถรุกคืบในพื้นที่นี้ได้นะครับเมื่อวันเสาร์ที่ 19 นะครับกันยายน ปีพุทธศักราช 2558 สำนักงานของเจ้าผู้ครองนครดูไบได้รายงานข่าวการเสียชีวิตของชีคราชิดบุตรชายวัย 33 ปีของชีคมูฮัมหมัดบินราชิดอาริมักตูมนะครับและได้ประกาศว่าสาเหตุของการเสียชีวิตคืออาการหัวใจวายบรรดานักท่องโลกออนไลน์ได้แสดงความคิดเห็นต่างๆนานาโดยสงสัยถึงสาเหตุของการเสียชีวิตของเจ้าชายวัย 33 ปีแห่งนครรัฐดูไบและมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าเขาถูกฆ่าตายในสงครามการสู้รบในเมืองมะริบเยเมนด้าน Fars News นะครับสำนักข่าวกึ่งทางการของอิหร่านรายงานว่าเมื่อวันเสาร์ที่ 19 กันยายน 2558 ข่าวการเสียชีวิตของราชิดบินโมฮัมหมัดบินราชิดอัลมักตูมบุตรชายคนโตของเจ้าผู้ครองนครดูไบเป็นข่าวหน้าหนึ่งในสื่อของโลกอาหรับและทางสำนักงานของเจ้าผู้ครองนครดูไบได้รายงานข่าวการเสียชีวิตของราชิดว่าสาเหตุของการเสียชีวิตคืออาการหัวใจวายตามคำประกาศของสำนักงานของเจ้านครดูไบและมีการประกาศไว้ทุก 3 วันก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะครับสำนักข่าวท้องถิ่นรายงานว่าคอริดบินฮัมอารีคอริฟะบุตรชายแห่งกษัตริย์บาเรนได้รับบาดเจ็บในเยเมนซึ่งมีการแพร่ข่าวอย่างแพร่หลายในหลายสื่อของโลกออนไลน์อับดุลเลาะห์นะครับอาลีคอริฟะกษัตริย์แห่งบาเรนได้โพสต์ข้อความบนสถานะของตนเองผ่านทวิตเตอร์ว่าคอริดบินฮัมอาลีคอริฟะบุตรชายแห่งกษัตริย์บาเรนได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธของกลุ่มฮาวซี มีการเผยแพร่นะครับภาพถ่ายของราชิดบินโมฮัมหมัดบินราชิดอัลมักตูมบุตรชายคนโตของเจ้าผู้ครองนครดูไบสวมชุดทหารอยู่ในทัพแนวหน้าของกองกำลังพันธมิตรในเมืองเอเดนเยเมนนะครับควบคู่กับภาพถ่ายดังกล่าวมีการเซลฟี่กับราชิดบินโมฮัมหมัดบินราชิดอัลมักตูมบุตรชายคนโตของเจ้าผู้ครองนครดูไบในโรงพยาบาลโดยที่บรรดานักท่องโลกออนไลน์พากันกล่าวว่าภาพดังกล่าวถ่ายขึ้นหลังจากที่ราชิดบินโมฮัมหมัดบินราชิดอัลมักตูมได้รับบาดเจ็บจากสงครามในเยเมนเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลด้านสำนักข่าวชื่อดังอย่าง Daily Mail นะครับก็รายงานตั้งข้อสงสัยว่าการเสียชีวิตของเจ้าชายดูไบอาจจะเกี่ยวข้องกับการใช้ยาเสพติดแต่ไม่ว่าเจ้าชายนะครับจะเสียชีวิตด้วยสาเหตุใดการสูญเสียเจ้าชายในวัยเพียงแค่ 33 ปีนั้นนับเป็นความโศกเศร้านะครับและก็โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่สำหรับราชวงศ์ดูไบและก็ชาวอาหรับเอมิเรตส์โดยแน่แท้นะครับซึ่งในวันนี้รายการสาระน่ารู้ Around the World นะครับก็ได้นำประเด็นนี้นะครับมานำเสนอให้แฟนรายการนะครับได้ติดตามรับชมนะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามในตอนนี้นะครับจะเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.